ครับ ครับสวัสดีช่วงเช้า ของวันที่ 10 สิงหาคม พ.ศ. 2566 สวัสดีแฟนเพจทั้งช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101สวัสดีแฟนทั้ง Facebook ของงัวมูนิเมสี Uc พระโคซิ่งเลยและสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับก่อนอื่นก็ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องว่าผมจะมาเปิดงัวแบ่งหม่องเอาเลยเด้อครับพี่น้องครับเพราะว่าได้เหมางัวมากก็ขายงัวนี่ออกไปได้บางส่วนแล้วครับพี่น้องครับบัดนี้สิ มาเปิดเล่บางตัวบางคมนี่ตำทุนเลยครับพี่น้องครับเปิดแบบถึกๆกันไปเลยครับพี่น้องครับเขาเลี้ยงกันนะครับพี่น้องครับเพื่อว่าการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะเปิดแบบเป็นชุดให้กันเลยครับพี่น้องครับเปิดร่วมชุดไปก่อนครับพี่น้องครับจงสิเปิดแยกให้ไปครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่ลูกเมียงัวลูกแรกกับแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองครับความสูงแม่ก็สิ125เนี่ยกับ125ไปหา130ประมาณนี้บ่เกินนี้ครับพี่น้องครับลูกเมียโคมนี่ลูกเมียอายุ1 เดือนบวกได้ครับไปหา2 เดือน ตัวนี้อายุ3 เดือนบวกครับพี่น้องครับโคมนี่แม่รุ่นทองนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ สำหรับสองโคมนี่นะครับพี่น้องครับถ้าเว้าเรียงยกนะครับพี่น้องครับ ถ้าเว้าเรียงยกผมชิดในราคา เอาไป 37,000 บาทครับพี่น้องครับ 37,000 บาท ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลก็นั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ถ้าแยกโคมละ 20,000ครับพี่น้องครับถ้ายกก็คุ้มค่านะครับถ้ายกซี่โตนี่ 37,000 บาทได้แม่ลูกเมีย สองโคมเลยครับพี่น้องครับนี่ครับ เอาไปเลี้ยงยังไงก็มองเห็นกำไรหรอกครับพี่น้องครับง้อประตูมาถึงหมื่นครับพี่น้องครับ นี่ครับสิยกสิแยกได้หมดพ่อแม่พี่น้องท่านใด สนใจก็โทรมานะครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับนี่ครับ เปิดถือกันไปเลยครับพี่น้องครับไม่มีมองเม็ดครับพี่น้องครับ มันเหลือทุนหน่อยเราแบ่งพี่น้องไปเลี้ยงในราคาที่สบายใจไปเลยครับพี่น้องครับ ครับสดๆครับพ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับ ลูกเมียทั้งสองโคมครับลูกเป็นลูกผสมบามันหน่อยด้วยครับพี่น้องครับ วันนี้มังชุดนี้ครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกนะครับ แม่นี่มีห้อยรองร้อยเป็นลำปีมาหายดีแล้วครับพี่น้องครับ ลูกก็เป็นน้อยหนึงก็หายแล้วครับพี่น้องครับเจ็ดล้นแล้วครับพี่น้องครับทำวัคซีนเรียบร้อยแล้วครับ แม่135บวกลบ2ใจลูกแดงโบดแดงเข้มเลยครับพี่น้องครับ เป็นบ่แม่นเป็นหนาเกียรติได้ครับพี่น้องครับ เป็นแบบว่าหายแล้วล่ะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะเอามาขายครับพี่น้องครับขายก็ขายในราคาบ่แพงครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผมสิจับคู่ให้ได้ครับพี่น้องครับ ตัวที่ได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับครับสาวเลมันอายุ9 เดือนนี่ครับพี่น้องครับงัว9 เดือนนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับสำหรับ3ตัวนี่นะครับพี่น้องครับ3ตัวนี้เอาไป 30,000 บาทเพียงๆครับพี่น้องครับ นี่ครับยกไปคุ้มค่าแน่นอนครับพี่น้องครับ 30,000 บาทเพียงๆนี่ นี่ครับตัวลูกคนเป็นก็นี่ครับเป็นรุดออกแล้วครับน้องครับ เป็นก็ต้องแจ้งพี่น้องว่าเป็นนะครับพี่น้องครับไม่มีมงเม็ดครับ แต่ว่าก็หายปกติทำวัคซีนเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับ แม่ขาวนี่ดีน้ำล้างดีๆ ใจลูกงามๆสีแดงปอดครับ ครับพี่น้องครับ ตัวลูกคน เห็นกันชัดๆครับพี่น้องครับผมมีหมงเม็ดครับ สาวงามครับพี่น้องครับ นี่ครับสามตัวนี้นะครับ ตัวเหลือง นี่ครับตัวเหลืองโบดเนี่ย เอาไป 30,000 บาทเพียงๆนะครับพี่น้องครับท่านใดที่สนใจ กาโทรมาครับ065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับชุด3ตัวนะครับอันเปียลำเจียมครับตัวนี้ครับ ตัวนี้แม่ข่าวดีครับพี่น้องครับ นี่ครับแต่ว่าแจ้งพ่อแม่พี่น้องว่าเคยเป็นลำปีมา หายเป็นปกติแล้วครับพี่น้องครับขอคนรับได้ครับอย่าบุรีกันครับ หาผู้ทุนหน่อยอย่าเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องครับเป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้ครับลูกคนงามครับพี่น้องครับ นี่ครับ วันนี้มามึงชุดหาตัวลูกผสมบามันเด้อครับพี่น้องครับ อันนี้ตัวเมีย อายุ5 เดือนนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวไล่ๆครับไล่แฟนซี่นะครับโบดเครื่องดำนะครับพี่น้องครับ สูง4 เมตรแน่ๆนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ อันนี้ตัวเมียอายุ6 เดือนนะครับโบดเครื่องดำนั่นนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ลูกผสมบามันน้ำล้างดีเขาล้างดีครับพี่น้องครับ อันนี้ตัวเมียอายุ7 เดือนครับ นี่ครับ สูงนี่เมตร10บวกลบด้วยครับ อันนี้กับตัวเมียอายุ8 เดือนสูงเมตร15บวกครับพี่น้องครับ ป้องกับตัวผู้นี่ครับตัวผู้อายุ 6-7 เดือนนี่ครับพี่น้องครับสำหรับหาตัวนี่เปิด ขายยกไปเลยนะครับพี่น้องครับสิได้เป็นงัวถึกๆครับพี่น้องครับขายยกในราคาแค่43,000ครับพี่น้องครับ งัวรุ่นๆหาตัวครับพี่น้องครับสายเลี้ยงสายขุนเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ได้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับเมืองชิมให้คักนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าชิปเฮาบ่มีคอนเทนต์บ่ได้เสริมบ่ได้เติมแต่ง มีตำหนิก็บอกว่ามีตำหนิขอคนรับได้ครับอย่าบูลลี่กันครับพี่น้องครับ เพราะว่าหาผู้บรรทุนหน่อยก็มีคือกันครับพี่น้องครับ กับอีกอย่างครับพ่อแม่พี่น้องลงทุนงัวในราคานี่ครับ อัตราเสี่ยงในการขาดทุนนี่แทบบ่มีเลยครับพี่น้องครับเพราะว่า งัวตัวบ่ถึงหมื่นครับพี่น้องครับนี่ครับชุดหาตัว นี่ครับตัวผู้ตัวที่หนึ่งนะครับ ลูกผสมบามันนี่ครับน้ำล้างดีๆตัวเมียไล่ ตัวที่นะครับพี่น้อง นี่ครับ กับตัวแดงไอ้แดงเข้มโบดนี่ครับออกแดงเม็ดบักตาลนะครับเอิ้นแดงดำนะครับสีนี้ครับ ครับ สามตัวพันไปนี่ครับ ตัวเหลือง ครับ นี่ครับแล้วก็ตัวขาวนี่ครับ 5 ตัว 43,000นะครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาตามเบอร์ที่ผมให้ไว้ข้างต้นนะครับพี่น้องครับ เมืองชิมแห่งหักนะครับพี่น้องครับก่อนที่ซื้อก็ปรึกษากันในครอบครัว ปรึกษากันลูกเมียพ่อแม่พี่น้อง ผู้สิเลี้ยงนำกันก็ปรึกษากันครับพี่น้องครับ มันสิบ่ได้มีปัญหากันครับพี่น้องครับ เพราะว่าทั้งเฮา ก็เน้นขายความจริงใจครับพี่น้องครับบ่ได้ขายคอนเทนต์ใดๆทั้งสิ้นครับพี่น้องครับ นี่ครับ พ่อแม่พี่น้องเมืองคักๆครับว่าพ่อซื้อบ่ถ้าซื้อได้ก็ต้องซื้อครับพี่น้องครับ เพราะว่าพวกผม ขายงัวเนื้อไปมื้อเช้านี่ก็เป็นบางส่วน บางตัวบางโคมนี่ขายตามทุนให้ครับพี่น้องครับ นี่ครับต้องแม่ลูกโคมนี่ถ้ามันบ่เป็นตำนี้ก็งัว 30,000 กว่าบ่นะครับพี่น้องครับแต่ว่ากันตรงๆครับพี่น้องครับ อันนี้ก็บ่แม่นว่าเป็นนาเกียรติครับพี่น้องครับหายเป็นปกติแล้วตัวลูกเพิ่นดีครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวกับตัวนี้ครับ 30,000 บาทเพียงๆครับพี่น้องครับ นี่ครับฝากด้วยครับพี่น้องครับกฎกติกาทั้งข้อก็ว่างไว้เช่นเดิมนะครับพี่น้องครับ อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจครับพี่น้องครับ มักอีหลีกะจังปิดมักอีหลีกะจังโทรมาเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่างัวทั้งเฮาเป็นงัวส่งฟรีบ่มีมัดจำให้เห็นใจซึ่งกันและกันครับในยุคปัจจุบันครับพี่น้องครับ นี่ครับฝากเบอร์โทรศัพท์อีกทีนึงครับ ท่านใดสนใจก็โทรมานะครับส่งฟรี200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกัน โทรมาได้ที่เบอร์ 065 207 6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ สียกสีแยกได้เหมือนได้ครับพี่น้องครับ แต่ว่าถ้าแยกมันก็สิราคาขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งครับพี่น้องครับ นี่ครับมึงครับพี่น้องครับกินหญ้าดีทุกโตครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตา จากพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่าน ได้เข้ามาเมืองคลิปได้เข้ามาอุดหนุนงัวทั้งข้อนะครับพี่น้องครับ ทั้งข้อขายงัวในราคาแบ่งปันส่งฟรีบ่มีมัดจำ เน้นแบ่งปันครับพี่น้องครับเว้ากันรวดครับเน้นแบ่งปันครับมีหยังกับพูดคุยกันได้เด้อครับพี่น้องครับ นะครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ